เขา
สาม
อยู่หน้าฐานเนาะกับบ่บอกเนาะ
สองหนึ่งไป
ครับพี่น้อง ครับ นี่บอก ครับปืนผู้พันถึงจุดถวายหาโมงเช้านะครับหมื่น
สำหรับไฟบนฐานนะครับ
มือนี่ผู้พันถึงจุดหาโมงเช้า ไหลระบีกลุ่มอีสาน
ปู
วุฒิชัยเบิกฟ้าคนล่าฝันไพโรจน์กุกนาครข้างใน ธนากรเบิกฟ้าปูสีเบิกฟ้า น้องปกป้องคำไพทะลุฟ้า ลูกชัยหลากอดก้อนเมฆ ฟ้าเคียงกะวันโอ้เสือนี่ ฟ้าหลังฝนพรหมนิมิตฟ้าพันเปอร์เซ็นต์
ปู เอา บ่ได้ว่าดอก บ่ได้ว่าดอกไฟนะ
น้องกัปตันสอราชวงศ์ มาอื่นนะครับ
โอ้ยฝ่าเคียงตะวัน มาอีกแล้ว
ปู่ษีเบิกฟ้านะครับ
จุดจุดนี้นะครับไพโรจน์กุก
บนฐานนะปู่ษีเบิกฟ้านะครับ ขอให้มันหมานนะ
ไปก็อยากเล่นดอกบังไฟ บุมีมองคิดต่อ อ่ะ ถ้ายังเหลือนะครับถ้ายังเหลือเงินนั่นคุยกับปู่ษีเบิกฟ้าด้วย มาเลย เงินชันไม่ใช่บาททิศ เอามานี้
เลื่อนบอก
นี่คือที่มั่นที่มาตรฐาน
พี่เลี้ยงแง่ต่อ ทางอากาศ บอกเจ้าที่เจ้าทาง พี่เลี้ยงถอยหลังลงจากฐาน แล้วบอ คือสิแล้วเพิ่นละเนาะ ขึ้นสูงสูงลงซาซาปู่ษีเบิกฟ้า จงโชคดี
โอ้ยเขาอยู่หน้าฐานเนาะกับบ่บอกเนาะ
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ดันไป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 
ไปได้ไปได้
ไปอีกไปอีกไปอีก ดันไปดัน ไป
ดันไป
ไปอีก ไปอีก ไป เบิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไปได้กูสุด
อ่ะ ไปอีกไปอีก
ไปไป
ไปอีก
อ่ะติดซะลูกติดซะ ติดลูกติด โอ้ย ติดซะ
โยกแล้ว
ติดเรียบร้อย
บองดีบองดี บอกไปก่อนเลยนะครับ มันลอยนึง ปู่ษีเบิกฟ้าไปอีกลูกไปอีก ดันไป พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ยอผมมาทำเด้อเพราะว่าการบอกคือไอ้ความคึกคืนนะครับ
ให้ความสนใจน้ำเด้อครับเด้อเป็นบั้งไฟหลากลงมาติดตาม
นาฬิกาหมุนแล้ว
หัวไฟเริ่มแย้มออกนิดๆใส่หัวเป็นตัวโยก โยกวืบ วืบวืบ ลงบอดีครับลงบอดีแต่ ขอดีคือ บินไว้สูงราคาราคาบ่สูงนะครับ
เวลาสามร้อยสามสิบ